สวัสดีครับ วันนี้ผมมีงานที่พิเศษมากๆ นะครับ เป็นชุดแต่งสำคัญชุดหนึ่งของเรา ผมได้ทำไว้เมื่อสักนานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ชื่อว่า ผมให้ชื่อเขาว่า Wheel of Fortune ตอนนั้นที่นึกถึงแล้วก็ตั้งใจดีไซน์เนี่ย Wheel of Fortune เนี่ย ก็เพราะว่านึกไปถึงในสมัยที่คุณนวรัตน์เขาเป็นหมอดูนะครับ เขาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี ผมนั่งดีไซน์งานชุดนี้อยู่แล้วผมนึกถึงกงล้อมหาสมบัตินะครับ นั่นคือ Wheel of Fortune หรือกงล้อมหาสมบัติของไพ่ทาโร่นั่นเอง ตอนนั้นเวลาเรานั่งดูไพ่กัน คุณนวรัตน์ดูให้ผมหรือว่าดูกันเล่นๆเนี่ยนะครับ เมื่อใดก็ตามที่หยิบไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย คุณนวรัตน์เขาก็จะดีใจ แล้วก็เขาจะทายว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าโชคดีของชะตาชีวิตกำลังหมุนเข้ามาหาเจ้าของชะตา ผมก็เลยเนี่ยแหละครับ เป็นที่มาที่ไปของกงล้อมหาสมบัติชิ้นนี้ หรือ The Wheel of Fortune ชิ้นนี้นะครับ ผมก็อยากจะสื่อถึงว่าตอนนี้เมื่อเราใส่ชุดแต่ง Wheel of Fortune เข้าไปในหินมงคลของเรานะครับ โดยร้อยเข้าไปตรงนี้นะครับ แสดงว่าช่วงนี้กงล้อมหาสมบัติเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาสู่เจ้าของหินมงคลท่านนี้ครับผมก็เลยได้ใส่พลอยนพเก้าเข้าไปด้วย หมายถึงว่านำความมงคลเข้ามาอีก แล้วก็ใส่เห็นไหมครับ หลายร้อยล้านพันตำลึงทองของเราเข้าไปอีก นี่คือสุดยอดดีไซน์ สุดยอดคอนเซปต์ อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณนวรัตน์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย โอ้โห เรียกว่าถ้าผมหรือเขาหยิบ Wheel of Fortune ขึ้นมาได้เนี่ย แสดงว่าเฮกันยกใหญ่เลยครับ และตอนเนี้ยท่านที่ได้กงล้อมหาสมบัติเข้าไปเนี่ย ก็ไม่ต้องหยิบไพ่เลยครับ จะมีกงล้อมหาสมบัติติดตัวเลย เปรียบเสมือนกับว่าเราจะมีโชคดีติดตัวตลอดเวลานะ นี่แหละครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ดีไซน์นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะพอใจกับผลงานชิ้นนี้นะครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ ลากันไปตรงนี้นะครับ The Wheel of Fortune สวัสดีครับ